ก็เหมือนนกน้อยที่ทำรังเนาะจ้ะเนาะนกน้อย บางทีเขาทำไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ บางทีเขาทำรังยังไม่เสร็จเลยลมมา รังเขาก็ร่วง เขาต้องเริ่มทำรังใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกันเลยจ้า เหมือนกันกับชีวิตของคนเฮาเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เบิ่งเอาเด้อจ้า เอาความสวยความงามของธรรมชาติมาฝากค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่จ้า นกน้อย นกน้อยกำลังทำรัง อยู่ข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ น้องก็จะมาทำรังเยอะมาก ประมาณว่าถ้าเขาชอบต้นไหนเขาก็จะอยู่รวมกันหลายๆตัวเลยนะคะ บ่แม่นว่าทุกต้นต้องมีแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ทุกต้นก็จะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ว่าถ้าเขาชอบต้นไหนเขาก็จะอยู่รวมกันค่ะ นี่ล่ะจ้า นกน้อย บ่อู้ บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นนกอิหยังเนาะจ้ะเนาะ น้องทำรังเห็นไหมคะ น้องก็จะบินไปบินมา บินไปบินมาประมาณว่าทำรังจ้า ขนาดนกน้อยๆยังทำรังได้ แล้วเราล่ะ แม่นบ่จ้า อย่าท้ออย่าถอยกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ผู้ใดท้อ ผู้ใดกำลังสิท้อเนาะจ้าเนาะ ก็เบิ่งนกเป็นตัวอย่างเด้อจ้าเด้อ ขนาดนกน้อยๆเขายังทำรังได้เลย เราก็ไม่ต้องท้อนะคะ เฮาก็ต้องมีแฮงสู้จ้า วันไหนที่เราท้อเราก็พักได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเรามีแรงเราก็สู้ต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ก็เหมือนนกน้อยที่ทำรังเนาะจ้ะเนาะ นกน้อย บางทีเขาทำไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ บางทีเขาทำรังยังไม่เสร็จเลยลมมา รังเขาก็ร่วง เขาต้องเริ่มทำรังใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เหมือนกันเลยจ้า เหมือนกันกับชีวิตของคนเฮาเลย ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ถ้าล้มแล้วก็ต้องลุกค่ะ ต้องรีบลุกสู้ต่อไปค่ะ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับดูรับฟังคลิปจนจบ ขอบคุณทุกกำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ